สูตรนี้นะ ผมไม่เคยบอกที่ไหนเลยอ่ะผมแบบคลิปนี้ออกไปแม่งบอกเลยนะบวกสิบ Big Crossbow แม่งราคาตกแน่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไป เอาละครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกับเปากันอีกครั้งอีกครั้งหรือเปล่าไม่ใช่ดิอีกสักทีเออหลังจากที่ไม่ได้เจอผมกันมาตั้งนานตั้งแต่เออนานนมอ่ะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนได้มั้งไม่รู้ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าวันนี้ผมกลับมาลงคลิปแล้วนะเออผมก็ไม่ได้หายไปไหนผมก็มาแอบซุ่มนี่แหละ เนี่ยแอบซุ่ม Ragnarok นี่แหละผมก็ฟาร์มฟาร์มเสร็จผมก็เอาเอ็มมาตีบวกหมดแบบนั้นทุกวันฟาร์มทุกวันหมดทุกวันมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วแต่ตอนนี้อยู่ในเกม Ragnarok ก่อนเออผมบอกเลยผมได้ฟาร์มแล้วก็เอามาตีบวกฟาร์มตีบวกโอ้โหจนผมคือผมไป อาร์ แอนด์ ดี มาแล้วอ่ะเออ คือผมก็ไม่รู้อ่ะ อาร์ แอนด์ ดี คืออะไรผมก็จำเข้ามาอีกทีนึง <laughs> ช่างตีบวกอ่ะแม่งคือของเรานะเว้ยมันไม่ธรรมดานะมันแต่ละตัวมันมันไม่เหมือนกันนะเออมันจบช่างตีบวกมาเหมือนกันก็จริงแต่มันเอกไม่เหมือนกันนะ ผมบอกเลยนะเออเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่ออีกผมบอกเลยนะ วันเนี้ยผมก็เลยเอาเนี่ย Big Crossbow อ่ะมาลองให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยว่าเออว่าสูตรที่ผมแม่งไปซุ่มพัฒนามา ขนาดไหนมาวันเนี้ยผมบอกเลยนะพายอนพารวยพารวยคุยอะไรพารวยเละทุกรอบผมบอกเลยนะที่นี่นะ คือมันเหมือนกับเออป่ะคือมันจบช่างมาเหมือนกันนะ แต่มันเอกไม่เหมือนกันผมบอกเลยนะเออเดี๋ยวหาโม้ไปเอามาลองเลยซื้อหินให้เรียบร้อยก่อน ผมบอกก่อนนะซื้อหินซื้อทีละก้อนนะอย่าซื้อแบบ มาเป็นกล่องนะ คือเป็นกล่องมันได้กำไรกว่าแหละแต่ซื้อเป็นก้อนมันขาดทุนกว่าแต่ผมบอกเลยนะ ซื้อทีละก้อนเพราะอะไรรู้ไหม เอ็น พี ซี ตีบวกมันเห็นว่าเอ้ยไอ้เบานี่แหมมีหินมาก้อนเดียวผมต้องแสดงฝีมือสุดๆเลยผมว่าเอออะไรประมาณนี้คือแบบมันบอกว่าเออไอ้บ่าวนี้แม่งมีหินมาแค่ก้อนเดียวมันก็เลยแบบเออมีโอกาสแค่ครั้งเดียวแม่งโชว์ฝีมือไปเลยเอาไปที่นี่ มันมันเอกพื้นฐานนะเออเหมือนหมอหมอทั่วไปอะพื้นฐานนะเออไป มาเลยอย่าคิดอะไรมากเว้ย เนี่ย สูตรผมผมไม่ได้วิจัยมาแล้วนะว่าที่เนี่ยพื้นฐานบวกหนึ่งถึงบวกห้าไม่พลาด บวกบวกหนึ่งถึงบวกห้ามันก็บวกหนึ่งถึงสี่มันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะเออ นั่นแหละเอามา บอกเลยนะ ที่นี่เอกพื้นฐาน คุณดูดีๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าปิดนะ นะ เฮ้ยอะไรนะแอนโตนิโอ ขอกูโม้ไว้เยอะนะอย่าให้อย่าอย่าอย่าให้อายตั้งแต่อันแรกนะโอเคนะ เออเอามาผมขอท่องนะโมสามจบก่อน นะโมสามจบไปเอาไปนี่นะเอกพื้นฐานนะคือเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราไม่ต้องสนใจมันเลยนะเพราะที่นี่มันเอกพื้นฐานบวกห้าเอาอาวุธเวลสี่หรือชุดเกราะขึ้นไปนะตียังไงมันก็ไม่พลาดเว้ยที่นี่อ่ะปะกดแบบชิวๆมีอะไรมากเนี่ยเห็นปะบวกห้าที่นี่มันไม่พลาดอยู่แล้วแต่ผมจะโม้ก็ไม่ได้อีกนะเพราะว่ามันแค่บวกห้าเองอ่ะเออโอกาสมันเยอะไง เออเอามา ซื้อหินให้เรียบร้อยนะผมบอกเลยนะซื้อหินให้เรียบร้อยนะเออซื้อทีละก้อนนะอย่าบอกอย่าซื้อทีอย่าซื้อทีละเยอะๆนะ เอ็น พี ซี ที่ที่แบบจบช่างมาเหมือนกัน แต่แบบแม่งโอ้โหแม่งเอกบวกหกอ่ะเออเอกบวกหกอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปที่เมืองพ่อค้านะ เอ็น พี ซี ที่เอกบวกหกเออ เอกบวกหก บอกเลย เอ็น พี ซี ตัวนี้ ที่พ่อค้าที่เมืองพ่อค้ามันจบช่างเหมือนกันนะแต่มันเอกบวกหกนะ ที่นี่นะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะเฟดดิกเฟดดิกเฟดดิก เฟดดิกนะครับจบช่างมาเหมือนกันนะจบช่างมาเหมือนกันแต่เอกบวกหกที่นี่นะเอาไปเดี๋ยวหาว่าแบบไอ้นะจัดไป ที่นี่เอกบวกหกเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้นี้ไม่ต้องมาสนใจนะผมบอกเลยนะที่นี่เอกบวกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่กดนะบวกหกนะเอาไป ไป เห็นไหมที่นี่เขาเอกบวกหกครับ ผมบอกเลยที่นี่ เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยเอกบวกหกเฟดดิกเนี่ย เออหาว่าผมโม้ผมไม่อยากขิงเลยผมไปทำการวิจัยมาแล้ว นี่แหละเออแล้วก็เดินออกก่อนนะโอเคเอาไป เอกบวกหกที่เนี่ย หมอหลอกนี่แหละใครเคยแบบ ห้าจุดศูนย์ไหม นั่งในห้องตีบวกอ่ะเออแม่งไอ้เหี้ย แม่งไม่ของตีบวกไม่มีหรอกไอ้เหี้ยแบบไม่มีอะไรแม่งมานั่งแช่งชาวบ้านแล้วก็บอกเออมึงมึงเปิดมึงเปิดสวมใส่ดิเนี่ยมึงเปิดสวมใส่ดิ เปิดเปิดสวมใส่หน่อยเออดูแล้วแม่งตามแช่งอ่ะเออนี่แหละตรงนี้เลย ห้าจุดศูนย์ ใครเคยเล่นนะนะ ห้าจุดศูนย์ ห้องนี้เลยนะจะเป็นห้องแบบจะมีแบบสังคมย่อยๆย่อยๆแบบโอ้โหเยอะมากเลยสังคมที่แบบอยู่ทั้งวันทั้งคืนไอ้เหี้ยมึงมานั่งทำอะไรบวกมึงก็ไม่ตีบวกไอ้เหี้ยมึงมานั่งลุ้นชาวบ้านก็อยู่พอชาวบ้านบอกมาตีบอกเปิดดิมึงเปิดสวมใส่หน่อยดิเปิดสวมใส่หน่อยเออมาลุ้นด้วยสัตว์พอเขากดปุ๊บติดบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดแม่งแบบนี้ต้องบวกแปดแล้วเหี้ยยุ ยุอยู่แบบเนี้ยสังคมใครทัน ห้าจุดศูนย์ นะห้องเนี้ยผมบอกเลยห้องเนี้ยเป็นห้องที่แบบโอ้โหสังคมเล็กๆที่แบบโอ้โหแม่งเอ้ยไม่เจ๊งออกไม่ได้ห้องเนี้ยบอกเลยนะ เอามา เอ็น พี ซี เข้าเรื่องของเราดีกว่าเนี่ย เอ็น พี ซี ตัวนี้นะเนี่ยชื่ออะไรนะอัลละอัลแฮมเหรออาร์แลแฮมอาร์แลแฮมเออผมก็ภาษาอังกฤษผมก็ชับเปิดนะผมก็ต้องเข้าใจนะเออวิธีการอ่านอะไรของผมแบบ มาที่นี่เอกบวกเจ็ดอย่าพูดเยอะไปไป ไป อาร์แฮม อาร์แฮม อาร์แฮมขอร้องเถอะอย่าให้อย่าอย่าให้ผมอายคนดูนะผมโม้ขี้ควันไว้เยอะเอาไปนะโมสามจบเพียงไป เห็นไหมผมบอกแล้วที่นี่เขาเอกบวกเจ็ด เปอร์เซ็นต์อะไรแม่งไม่ต้องสนมันติดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะมันเอกบวกเจ็ดไงเออสูตรเนี่ยแบบนี้โอ้โหผมไม่อยากจะโม้เลย เดี๋ยวพูดไปก็หาแบบ อะไรว่า อะไรว่า โอ้โหโม้เปล่าไม่ใช่เนี่ยผมมาทำให้ดูเลยนะผมเอา Big Crossbow ลงทุนเลยนะผมฟาร์มมาโอ้โหฟาร์มมาชิบหายกว่าจะได้เนี่ยเอาไป อ้าวมา มาถึงแล้วที่นี่แหละ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะชื่ออะไรนะ โฮ โฮแกตเฮมเอออ่านภาษาอังกฤษผมก็ชับเปิดเหมือนเดิมแหละเอาซื้อหินให้เรียบร้อยนะหิน เอช ดี นะซื้อแค่ก้อนเดียวพอนะอย่าซื้อหลายก้อนนะผมบอกหลายครั้งแล้วนะเออเดี๋ยวหาว่าผมบอกผมบอกเลยที่เนี่ย เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยเอกบวกแปดเว้ยมันจบช่างมาเหมือนกันหมดแหละแต่มันเอกบวกแปดที่นี่อ่ะคือคุณจะตีบวกอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ที่นี่อ่ะแม่งบวกแปดอ่ะเอก แน่นอนเอามาอย่าช้าจัดกันเลยเว้ยเดินเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อนให้น้ำให้น้ำให้น้ำเสร็จเดินไปหลังตูดแกะหลังตูดแกะตรงนี้นะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ จำชื่อไว้ดีโฮเกนแฮม โฮเกนแฮมเอกบวกแปดนะเอกบวกแปดนะที่นี่นะผมบอกเลยนะเอามาเดี๋ยวหาว่าผมนั่นบอกเลยนะนี่นะ กด กดเสร็จนะไปบวกแปดที่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่ต้องสนเลยนะหกสิบนะที่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมมาทำการวิจัยมาเรียบร้อยแล้ว อาร์ แอนด์ ดี เรียบร้อยแล้วเออเอาไป ไป มาพูดมากเลยหาโมไปเลยไปไป เออผมบอกแล้วแม่งเอกบวกแปดไอ้สัตว์ เห็นเปล่าเออที่นี่อ่ะโอ้โหผมไม่อยากโม้ คือสูตรเนี้ย สูตรเนี้ย ผมบอกเลยนะผมทำการวิจัยอย่างเต็มที่ ผมโอ้โหแม่งคลิปนี้ออกไปผมบอกเลยนะ บวกสิบ Big Crossbow เกลื่อนตลาดด้วยสูตรผมนี่แหละเออเอาไปต่อผมบอกเลยนะ เอ็น พี ซี ที่แบบจบช่างมาเหมือนกันแม่งแต่มันเอกบวกเก้าเว้ย เอกบวกเก้านะคือจูโน่ เออจูโน่แม่งบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำนะแม่งว่ามีตีห้องตีบวกด้วยจูโน่อ่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะตัวนี้เอกบวกเก้านะเปอร์เซ็นต์คุณไม่ต้องสนเลยครับตีบวกเก้าติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้นะผมบอกก่อนนะ เอ็น พี ซี ตัวนี้เอกบวกเก้านะผมบอกเลยนะเออ มา เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็เอกบวกเก้านะครับ ทำเป็นเล่นไป เออเอามาเอาไปหาว่าโม้นะที่นี่เขาเอกบวกเก้านะผมบอกเลยนะที่นี่เขาเอกบวกเก้านะไอไอห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้คุณไม่ต้องสนนะผมพูดหลายครั้งแล้วนะว่าเขาเอกบวกเก้าที่นี่เขาตีแบบเขาโหดมาก
ทำอะไรกันนะ อุ้ย ตีบิ๊กคอร์สเฉยวะ
ผมบอกเลย ที่นี่เขาเอกบวกเก้านะ เอานะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะผมบอกเลยนะเขาเอก
บวกสิบยากอยู่นะ
เขาเอกบวกเก้าเขาเอกบวกเก้านะ
เอกบวกเจ็ดก็ขายแล้วพี่เบนซ์
ขอร้อง
บวกเก้าก็ขายได้แล้ว
ขอร้อง อย่าอย่าให้กูอายเลยนะขอร้องอย่าให้กูอาย
เพราะบวกสิบมันขึ้นยาก
ขอร้องอย่าให้ผมอายเออ ไหนผมอายนะ นะโมสามจบไป
นี่กำลังจะทำประดับปลาโกะไอ้วิญญาณโคตรแพงเลยเนี่ย
เออผมบอกเลย
เฮ้ยเก้าอ่ะ
บวกเก้าที่นี่แม่งผมบอกเลยบวกเก้า บอกแล้ว เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยเขาเอกบวกเก้า
เอามาวะ
เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยเขาเอกบวกเก้าเว้ยตีบวกเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วตัวนี้
บวกสิบ
เอ
สิบที่ไหน
บวกสิบอ่ะ บวกสิบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้บอกเลย เอ็น พี ซี ตัวนี้เขาเอกบวกเก้า
เฮ้ยบวกสิบสามพันห้า
นี่แหละครับ ที่มอลอกนะ เอ็น พี ซี ที่เอกบวกสิบผมบอกเลยบวกสิบนะไม่ใช่ตัวเดิมนะ คุณลองดูในห้องตีบวกมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่สองตัวนะการตีบวกอ่ะเออนั่นแหละล่างแยกไว้ล่างสองของของช่างผมบอกเลยนะตัวนี้นะเด็ด เด็ดจริงๆบวกสิบคือแบบบวกหลักสองอ่ะล่างสองล่างแยกหมดเลยแหละเออ
เอ้ยทำประดับปลาโกะเสร็จแล้ว
เนี่ย มาที่นี่ก่อนนะ นี่นะ ตัวนี้เลยเนี่ยคุณเห็นไหมตัวนี้เลยนะนี่อะไรนะ
easy อะค่ะ
เบตตี้ ออกไป เบตตี้นะ เบตตี้
ขายได้ตั้งแปดร้อย
เบตตี้เอ็น พี ซี ตัวนี้นะเขาเอกบวกสิบผมบอกเลยนะครับเนี่ยกดดูนะ
อะ เดี๋ยวเทศบาลมันแดกหมูเหรอ
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรวะ
คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อันนี้นะไม่มีผลนะครับ
เฮ้ยตีที่มอล็อกเฉยวะ
คือ คือสูตร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันไม่มีผลนะผมบอกเลยนะสูตรเนี้ยมัน
ห้าเปอร์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเพราะว่า เอ็น พี ซี ตัวเนี้ย
ตีซะว่าสี่ไม่หก
มันล่างแยกมันเอกบวกสิบเว้ยกดยังไงก็ติดผมบอกเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไป เออติด